ทรงเล็งเห็นว่า สรรพสัตว์ทั้งหลาย ยังต้องพึ่งพาธรรมะของพระองค์ ท่านจึงให้ มีการ ให้พระสาวกของท่าน ไปช่วยกันสืบทอดพระพุทธศาสนา ท่านบอกว่า พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่ ให้พวกเราเข้าถึงสัจธรรมความจริง อันแท้ คำพูดของพระอัสสชิที่ทำให้พระสารีบุตร ได้มาเป็น พระสงฆ์อีกองค์หนึ่ง นะครับก็เพราะ พระสารีบุตรนั้นได้เห็นอากัปกิริยาที่สำรวม ของพระอัสสชิพระอัสสชิเป็นพระปัญจวัคคีย์องค์ที่5นะครับจึงถามว่าพระอาจารย์ของท่านคือใคร พระอัสสชิก็บอกว่าก็คือพระพุทธเจ้า แล้วท่านก็บอกว่าแล้วธรรมของพระพุทธเจ้านั้นล่ะ ท่านสอนว่าอย่างไร ท่านก็บอกว่า ธรรมใดที่เกิดแต่เหตุ และความดับ แห่งเหตุเหล่านั้น ด้วยเหตุ ในการรับ ธรรมะจากพระพุทธองค์ก็คือจะดับเหตุแห่งทุกข์ ดับเหตุไม่ให้เกิดอีก ก็คือมีอย่างเดียวคือ ธรรมแห่งพระองค์ที่สามารถให้ดับเหตุได้ ท่านบอกว่า ทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ ล้วนแล้วแต่เกิดแต่เหตุ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาได้เอง นะครับต้องมีเหตุและมีปัจจัยที่ทำให้เกิด และสิ่งที่ทำให้เกิด ขึ้นนั้นล้วนแล้วแต่เกิดจาก พวกเราได้กระทำทั้งนั้นเลย ท่านบอกว่า เราจะทำยังไงให้ เหตุเหล่านั้นหรือความทุกข์มันดับไป ก็คือต้องศึกษาที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้เอง ธรรมแห่งแรกที่ท่านได้เผยแพร่ก็คือพระอริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรค ทุกข์คือธรรมชาติของพวกเราเกิดมาจะต้องทุกข์แน่นอน นะครับ เหตุแห่งทุกข์เกิดจากอะไรเหตุแห่งทุกข์ก็เกิดจากความอยากนั่นเองอยากอะไร เกิดจากความอยากทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอยากมีอยากได้ที่ปรุงแต่งไปด้วยลาภสักการะ ปรุงแต่งไปด้วยกิเลสทั้งหลายอันนั้นคือความอยาก ทำให้เกิดเหตุแห่งความอยาก เหตุแห่งทุกข์ ทางดับทุกข์ ก็คือหนทางที่เราจะต้องเข้าใจตามหลักสัจธรรมความจริงก่อน จึงค้นพบหนทางธรรมที่ทำให้ดับทุกข์ได้ นะครับ หนทางที่จะดับทุกข์ได้นั้นท่านบอกว่า เราจะต้องเข้าใจในหลักของอริยสัจสี่ก่อนก็คือทุกคนเกิดมา จะต้องมีทุกข์แน่นอน เราจะต้องละความอยากทั้งหลาย เพื่อไม่ให้มัน เกิด โดยหาทางดับทุกข์ให้ได้ ก็คือต้องมีธรรม ของพระพุทธองค์ที่ทำให้ทางดับทุกข์นั้น ไปหนทางตามแนวทางแห่งพระพุทธองค์นั้น ธรรมที่จะทำให้พวกเราดับทุกข์ได้ก็คือมรรคมีองค์แปด มรรคมีองค์แปดสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติและสัมมาสมาธิ ก็คือข้อแรกเราต้องมีสัมมาทิฏฐิก่อนก็คือความเห็นที่ถูกต้องตามความเป็นจริง ถ้าเราไม่มีความเห็นชอบ ที่ถูกต้องตามความเป็นจริงแล้ว เราจะเดินหลงทางอยู่ตลอดเวลาเลย นะครับเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจหลักสัจธรรมความจริงแท้ของ กระแสแห่ง การเกิด และแก่เจ็บและตายมันเกิดขึ้นทุกคน ทุกคนเกิดมาต้องตายเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงบอกว่า ชีวิตของคนเราจงอยู่อย่างไม่ประมาท นะครับถ้าเราประมาทแล้วเราจะเดินหนทางที่ผิด เมื่อผิดแล้ว ชีวิตของเราก็จะไปอบาย อย่างแน่นอน ไปอบายก็คือ สัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกเปรตและอสุรกายนี่คือไปอบาย เพราะเกิดจากกรรมที่พวกเราทำขึ้นมาเอง อย่างที่บอกว่ากรรมมันเกิดจากเหตุ ทำไมท่านถึงบอกว่าอากงทำไมถึงบอกว่าให้พวกเราสร้างบารมีด้วยทานศีลและภาวนา นะครับทาน จะทำให้เรา มั่งมีสีสุข ศีลจะทำให้เรามีความเพียบพร้อมทั้งกายและวาจาใจ ปัญญาจะทำให้เรามีสติ เมื่อมีสติ สมาธิ มีปัญญาก็จะทำให้เราทำอะไรก็ถูกต้องไม่ให้ผิดพลาด นะครับตราบใดที่ท่านบอกว่า เรายังไม่สามารถละเหตุที่ทำให้เราเกิดได้เรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ให้เราสร้างบารมีไปเรื่อยๆเพื่อเป็นการปรุงแต่ง ให้การจุติต่อไปในภายภาคหน้า ให้มันดีกว่าเก่า ดีกว่าเก่ายังไง เมื่อฐานบุญทานศีลภาวนามั่นคง มันก็จะปรุงแต่งให้เราเกิดใหม่ในภพหน้าอย่างน้อยให้เป็นมนุษย์ นะครับอย่างน้อยให้เป็นมนุษย์ หรือถ้าเราปฏิบัติให้สามองค์ประกอบนี้ มั่นคงเราอาจจะได้เป็นเทวดา หรือเป็นพรหมก็ได้ นะครับทานจะทำให้เรามั่นคงในโภคทรัพย์ ศีลจะทำให้เราสวย เพียบพร้อมไปด้วยทั้งกายและวาจาและใจพูดดีทำดีปฏิบัติดีมีสัจจะวาจาและกตัญญูต่อบิดามารดา มันจึงทำให้ศีลเราสมบูรณ์ ภาวนาจะทำให้เรามีสติและมีปัญญา ทำให้เราอย่างรู้เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีองค์สามประกอบนี้ครบปุ๊บเราก็จะเป็นคนที่เพียบพร้อมเกิดมาชาติหน้าก็จะสมบูรณ์แบบ นะครับก็เกิดจากตัวเราเอง ทำทั้งนั้นเลย ที่พระพุทธองค์ทรงบอกว่า ธรรมที่เกิดแต่เหตุ และความดับทุกข์พระพุทธองค์ทรงแสดง เหตุ ให้เรารับทราบถึงธรรมนั้นๆที่สามารถดับทุกข์ทั้งปวงได้ นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราวันนี้ เราได้มาปฏิบัติธรรมตามแนวแห่งพุทธะ ตามแนวทางที่พระพุทธองค์ทรงสอนเอาไว้ ให้เราไม่ประมาทในชีวิต ให้เราเดินไป โดยมีอากงนำทาง มีแสงสว่างที่ให้เรารู้ว่า ทางข้างหน้าที่เราจะไปนั้นเป็นหนทางที่ถูกต้อง เราไม่ได้เดินคนเดียว แต่เราเดินไปกับอากง อากงสอนให้พวกเราไปให้ถูกต้องถูกทางถูกที่ ให้เรามีความคิด ที่ละวางได้ บางครั้งอากงบอกมนุษย์มักจะ ชอบคิดไปไกล คิดจนลืมดูแลตัวเอง คิดจนลืมตัวเอง มัวแต่คิดถึงแต่คนอื่น มันจึงทำให้สภาวะจิตใจเศร้าหมองอยู่เป็นประจำ ทำไมถึงไม่ได้อย่างนี้ทำไมจะต้องเป็นอย่างนี้ทำไมไม่ได้อย่างใจ จะมีปัญหาตลอดเวลาเลยเพราะว่าปรุงแต่งไปด้วยจิตของตัวเองที่ไม่ยอมละวาง นะครับเพราะฉะนั้น องค์ไต่เซฮุกโจ้ สร้างพุทธสถานแห่งนี้ เพื่อรวบรวมลูกหลานของอากง เข้ามาช่วยกันปฏิบัติไปตามแนวทางของอากง ตราบใดที่เรายังไม่บรรลุธรรม ก็ขอให้ปรุงแต่ง เพื่อให้พวกเรา เพียบพร้อมไปด้วยทานศีลและภาวนา นำพาให้การก่อเกิดต่อไปในภายภาคหน้า มันมั่นคงและสมบูรณ์ เมื่อเราปฏิบัติไปเรื่อยๆอากงบอกว่าทำให้ชิน ทำให้เป็นปกติ ภูมิจิตเราก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเป็นธรรมชาติที่การปฏิบัติก่อเกิดผลแล้ว วันหนึ่งเรา เขาเรียกว่าวันหนึ่งเราต้อง สำเร็จ เข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพานได้แน่นอน แต่ท่านบอกว่า ให้บอกลูกหลานว่าหรือต้องบอกอีว่าให้อีตั้งมั่นที่สูงที่สุดก่อน ตั้งมั่นที่สูงที่สุดตั้งมั่นยังไงรู้ไหมครับ ตั้งมั่นเข้าถึงพระ นิพพานก่อนเก่งมาก ให้เราเข้าถึงพระนิพพานตั้งมั่นให้เราเข้าถึงพระกระแสแห่งพระนิพพานสูงสุด แต่ระหว่างทางที่เราเดินไปเรื่อยๆให้เดินให้ถูกต้องและไม่ประมาทในการสร้างบารมีให้กับตัวเอง คือทานบารมีศีลบารมีและภาวนาบารมี ก็เกิดจากตัวเราทั้งนั้นไม่มีใครแก้กรรมเราได้นอกจากตัวเราเองโดยการปรุงแต่งกรรมให้ดี เพื่อให้เราดีขึ้นไปเรื่อยๆอย่างน้อยไม่ลงอบาย อย่างน้อยให้อยู่ภพมนุษย์ก็ยังดี มนุษย์แค่มีศีลอย่างเดียว นะครับ แต่เทวดาต้องเข้าถึงพระโสดาบัน พระโสดาบันก็ไม่ใช่ว่ายากจนเราไม่สามารถเข้าถึงได้ พระโสดาบันคือการที่จะต้องมีสัมมาทิฏฐิเข้าใจความเห็นที่ถูกต้องตามความเป็นจริงซะก่อน นะครับด้วยการยึดมั่นในพระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นสรณะเป็นที่ตั้งสูงสุด เมื่อเรายึดมั่นในพระรัตนตรัยแล้วเนี่ย เราไปเห็นสิ่งที่ไม่ใช่พระรัตนตรัย เราก็จะไม่